จของความจริงแล้วตายแล้วสูญที่ไหน สัตว์โลกเกิดมานี่ตายมาเกิดมาได้รับความทุกข์ความลำบากขึ้นขึ้นสวรรค์ชั้นพรหมตกนรกอเวจีมากี่ภพกี่ชาติในสัตว์แต่ละรายบุคคลแต่ละบุคคลมีจำนวนมากขนาดไหนกิเลสมันปิดบังหุ้มห่อไว้หมดไม่ให้รู้ให้เห็นปิดลอยไว้หมดไว้หมดมันมีแต่ความหึงหวงถ่ายเดียวนี่เวลาจะทำบุญให้ทานมันกีดขวางขนาดนั้นพี่น้องทั้งหลายให้ดูหัวใจนะ กิเลสอยู่ที่หัวใจของทุกคนเวลาจะทำบุญให้ทานเป็นของเหลวไหลเหลวเป็นของเศษของเดนไปเสียแต่กิเลสเอาไปถลุงทั้งวันทั้งคืนทุกกิริยามีแต่กิเลสเอาไปถลุงทั้งนั้นหมดเนื้อหมดตัว เนื้อหนังจนไม่มีติดตัวเลยก็ยอมให้กิเลส เอาไปกินหมดอาจธรรมจะมาแบ่งสรรปันส่วนพอทำบุญให้ทานเพื่อเป็นสาระต่อจิตใจนี้กิเลสไม่ยอมไม่ยอมนี่แหละคนเราสร้างความดีจึงสร้างยากเพราะกิเลสมันหนามันไม่อยากให้สร้างแล้วก็ยอมจำนนให้มันแล้วเป็นไปตามกิเลสเพราะฉะนั้นกิริยาของชาวพุทธเราดูที่ไหนจึงมักมีตั้งแต่กิเลสหามเฉียงตามหามเฉียงตามให้กิเลสสับยำตลอดเวลาการที่จะประพฤติตัวให้เป็นคนดีด้วยศีลด้วยธรรมอันเป็นสาระที่สำคัญมาก กิเลสถือว่าเป็นของเศษของเด่นเวลานี้กิเลสกำลังเสกสรรปั้นยอ ตัวของมันซึ่งเป็นเหมือนมูดเหมือนคูดให้เป็นทองทั้งแท่งทั้งแท่งเหยียบย่ำทำลายธรรมพลิกแพลงทำลายธรรมซึ่งเป็นทองคำทั้งแท่งให้กลายเป็นเศษเป็นเดนเป็นขี้หมูราขี้หมาแห้งไปการคิดอัดคิดทำจึงเป็นของเศษของเดนไม่เป็นของจำเป็นเรื่องคิดของตามกิเลสนั้นเรื่องความโลภความโกรธราคะตัณหาคิดวันยังค่ำคิดได้ไม่มีคำว่าอิ่มพอนี่คือเรื่องของกิเลสมันหนาแน่นมันพอใจให้คิดได้ทั้งวันทั้งคืน ไม่มีเวลาหยุดหย่อนแม่น้ำมหาสมุทรนี่ยังมีฝั่งมีแดนนะจะกว้างขนาดไหนแม่น้ำมหาสมุทรมีฝั่งโน้นฝั่งนี้แต่ฝั่งตันเรื่องฝั่งของกิเลสตัณหานี่ไม่เคยมีท่านแสดงไว้แล้วว่านัตถิตัณหาสมานัตถิ แม่น้ำเสมอด้วยตัณหานี่ไม่มีแม่น้ำใดก็ตามในโลกธาตุนี้ ที่ให้ลึกให้กว้างยิ่งกว่าตัณหานี่ไม่มีตัณหานี่ไม่มีขอบมีฝั่งแล้วไม่ลึกขนาดไหนยังไม่ถึงนี่แหละกิเลสตัณหามันครอบหัวใจสัตว์โลกให้เดือดร้อนวุ่นวายเรายังภูมิใจอยู่เหรอว่าเรามีความสุขความสุขกิเลสมันหลอกเราต่างหากหัวใจมันมีแต่ฟืนแต่ไฟเผาไหม้กันทั่วดินแดนไม่ว่าผู้ใหญ่ผู้น้อยไม่ว่าเศรษฐีไม่ว่าคนทุกข์คนจนกิเลสเอามาประดับล้านเพียงเท่านั้นนะให้ตื่นลมตื่น